เอาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ โอเค วันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
เมนูอะไรไม่รู้แต่รสดีซะแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
อ่ะมาเป็นแกงแฟงนะคะวันนี้
โอ้โหอ่ำผู้คน
อ่ะคนนิดนึงคน
อ้าว
คนอ่ะใส่พริกแกง อ่ะคนคนเลย
เออ คนเลยคน อะไรคน
อย่าเพิ่งปรุงคนนี่นี่นี่คนนี่ก่อน
คน ก่อน
โอ้เชฟเอ้ย
เอ้ยเชฟจะปรุงอย่างเดียวเลย
นี่ คนเอาคนให้พริกแกงเหลืองก่อนเนี่ย เดี๋ยวค่อยใส่น้ำ
อ๋อนี่ เออ
อ้าว
นี่ใส่น้ำ อ่า พอเดือดเสร็จแล้วทำไงครับ
ใส่หมูก่อนค่ะใส่หมูก่อน
อ๋อ ลืมเลย
นี่นี่หมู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 มามาคนมาคนไม่ต้องปรุง โอ้ หม้อ
เออ
อ้าวคนเสร็จแล้วค่ะ มาปรุงมานี่มาปรุงก่อนมาปรุงก่อนมานี่นี่มาใส่นี่ใส่นี่เร็ว เร็ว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 มาปรุงมาปรุง
ไปปรุงเร็ว ไปปรุงก่อน ไปปรุงก่อน
อันนี้ปรุงมานี่มานี่มาฝั่งนี้ เสร็จไหมนอกกับข้าวกูมือนี้เอ้า อืม
<laughs>
อืมปรุง
อ่ะเชฟปรุงเลยครับ
ใส่ เดี๋ยวน้ำนิดนึงก่อนนะคะ อ่า
อ้าวเชฟปรุง
ปรุง ตัก ตักเลย เออใส่หม้อนี้ เท
โอเค
อ่าอันนี้
แล้วก็ผงนัว
อืม
โอเค เริ่มชินเลยไหมเริ่มเซียนแล้วนี่นี่เขาเริ่มเซียนแล้ว
เกลือนิดนึงเกลือนิดนึงเกลือนิดเดียวลูก
เออ เริ่มเซียนแล้ว
เออใส่เลย
ไป โอเค
อ่า
กะปิ
เกียร์เกียร์เกียร์
เออไม่กล้าจับ
นี่แม่ออกให้โอเค มันจะร้อนลูกโอเค มาน้ำปลาร้าลูก
โอ้โห
พอลูกพอพอลูก
โห
โอ้ อ้าวน้ำปลานิดเดียวน้ำปลานิดนึงน้ำปลานิดนึงนิดเดียวนะอ้าวพอพอพอโอ้ย
อ่าน้ำปลานิดนึงนะ โอ้ โอ้โหเออกระเด็นกระดอนใส่ขาไอ้เทียน
โอเค
อืม
อ่าเริ่มใส่แฟงเลย
อืม
อืม
อืมอ
ใส่แฟงจะได้ใส่น้ำทีเดียวใส่ไปเลย
ืมใส่ไป
แม่ช่วยลูกเออ
วันนี้ทิศแม่งเก่งว่ะ
นี่เริ่มคล่องเริ่มคล่องทิศเริ่มคล่อง เออเยี่ยมนี่เอ้ยหู จะได้กินไหมเนาะเขาเรียกว่าแฟงนอกหม้อ
สะไปหมด
เออไม่ต้องเก็บนะลูกไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บพอลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่าแล้วคนให้เข้ากันนะคะ
ไม่ต้องเก็บใส่หรอก อืม
คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเติมน้ำลงไปเลยจ้ารอเดือดทีเดียวเลยอะไรอ่ะ
แล้วอยู่ในตะกร้าไม่เป็นไร เออใส่น้ำ
อ๋อ นะคะ วันนี้ที่จะไม่จบเคสนะคะต้องไปส่งที่โรงเรียนก่อนนะคะเดี๋ยวแม่เจนโอ้แม่เจนมาใส่ผักต่อนะคะ ไปกันเลยค่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับไปโรงเรียนก่อน
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดี